หนูเป็นนักมวยนะคะ หนูสวยแบบนี้ ทุกคนก็รู้ว่าหนูก็ต้องกินนักมวยบ้าง หนูไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะว่าหนูชอบกินนักมวย
หนูไม่ปฏิเสธแล้วค่ะ หนูชอบนักกีฬาด้วยกันพูดตรงๆค่ะเพราะ
เหรอคะ
คือหนูเป็นคนที่แข็งแรงท้อมา
หนูคะฉันถามหนูตรงๆดีกว่าฉันไม่อ้อมค้อมแล้วค่ะเธอซาดิสหรือเปล่ายาชอบอะไรรุนแรงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับก่อนเขามีอะไรกัน
ค่ะ หนูชอบนิ่มนวลค่ะ
ไอ้จริงเหรอ
ชอบอ่อนโยน ชอบสุภาพค่ะ
เหรอ เหรอคะ
แล้วก็ไม่ชอบผู้ชายที่ โชว์พาวอะไรอย่างเงี้ยมาก คือเหมือน มั่นใจมั่นหน้าตัวเอง หนูจะไม่ชอบค่ะ
อ๋อเหรอคะน้องตุ้มคะวงการกระเทยเขาเมาส์กันพวกกระเทยสวยๆไม่ใช่กระเทยแบบอย่างเธอเขาเมาส์กันว่ายายตุ้มมาไปเฉาะมาเสร็จปุ๊บโอ้โหเปิดซิงครั้งแรกก็ให้นักมวยเลยจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ แฟนหนูก่อนหน้าที่จะเป็นนักมวยคือเป็นลูกครึ่งไทยจีนค่ะ
ไม่ใช่หลังจากหนูผ่าตัดแปลงเพศแล้วอะ
ใช่ค่ะคนแรกเลย
เหรอคะ
เป็นลูกครึ่งไทยจีนค่ะ
โอ้ตาย
ตอนนั้นเราทำงานโชว์คาบาเร่อยู่ด้วยกัน
เหรอคะ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าหนูจะปิ๊งกับใครแล้วหนูจะมีความสุขกับใครต้องเป็นนักมวยแล้วก็จะมีภาษีดีกว่า
จริงๆแล้วหนูเป็นนักมวยอาจารย์คืออยู่ในวงการหมัดมวยมันก็คงหนีไม่พ้นหรอก แล้วก็อย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นความผูกพันใกล้ชิดสนิทสนมกันมากกว่า
อืม
พอแบบว่าได้สัมผัสกันอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบางส่วน อะไรลึกๆที่แบบว่าโอเคปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ย
ตุ้มค่ะหลังจากที่หนูสวยอย่างนี้แล้วทำทุกอย่างมาครบแล้วมีผู้ชายเข้ามาหาในชีวิตหนูเยอะขึ้นไหมคะ
เข้ามาในชีวิตเยอะค่ะ แต่หนูก็ ไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นว่าเขาจะเข้ามาเพื่อชอบหนูหรือรักหนูจริงหรือเปล่า
มีไหมคะที่เข้ามาอยากจะแต่งงานแต่งการอยากได้หนูเป็นภรรยาแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆสักทีหนึ่งมีไหม
มีค่ะ มีค่ะ
เหรอ
มีส่วนมากจะเป็นต่างชาตินะคะ ก็คือตอนนี้ถ้าเข้ามาก็คง
อ๋อ
พิจารณาหนักละค่ะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่พิจารณาเลย
ทำไมอ่ะได้เอาลองเลย
ไม่ค่ะ
ไม่สนเลย
คือบางครั้งหนูไปเนี่ยถามเจเน็ตถามเอมมี่ดูได้หนูจะเอาเจเน็ตไปเป็นคือไม้กันหมาพูดง่ายๆนะคะ เอาไปเป็นไม้ตลอดไว้กันไว้อะไรตลอดพอกินข้าวด้วยกันเสร็จเที่ยวด้วยกันเสร็จคือหนูก็จะต้องกลับบ้านกับเจเน็ตบางครั้งเจเน็ตยังยุด้วยซ้ำว่า เอาเลยพี่ตุ้มเอาเลยโง่เอาเลยใช้ไม่คุ้มเลยผ่ามาน่ะอะไรเงี้ยหนูจะโดนเพื่อนด่าประจำว่าใช้ไม่คุ้มค่ะอาจารย์
สรุปแล้วตอนนี้หนูมีใครสักคนหนึ่งไหมคะที่เป็นตัวเป็นตนจริงๆอย่าปิดพี่นะหนู
ไม่ปิดค่ะไม่ใช่หนูไม่ตอแหลอยู่แล้วก็คือมีคบมีดูแลกันแต่
ใช่ค่ะ อ๋อเหรอในที่สุดก็เป็นอย่างที่เขาเมาส์กันว่าเธอมีอาเซียดูแลเห็นไหมจึงว่าแล้วหลุดออกมาแล้ว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อาเซียก็อาจจะเป็นรุ่นน้อง
อ้าวตกลงตอนนี้เธอกินเด็กแล้วเหรอ
เด็กกินหนูค่ะอาจารย์ หนูบอกตรงๆว่าหนูมีแฟนเนี่ยหนูไม่เคยไปอ่านกินเขาก่อนเลยไม่เคยเลยมีแต่เขาแบบว่าเข้ามาตีสนิทแล้วก็เหมือนเกินเลยเกินเถิดอ่ะแล้วหนูก็อายุปูนนี้แล้วอาจารย์แล้วแบบ
น้ำหยดลงหิน
เด็กจะมาปีนเกลียวจะมาแบบว่า สอนเชิงมวยหนูได้ยังไงหนูเก่าแล้วนะอาจารย์
อ๋อก็เลยสนองซะเลยค่ะคนล่าสุดนี่อายุเท่าไหร่คะที่คบอยู่
ตายแล้วพูดไป จะติดคุกติดตารางไหมคะเนี่ย
ไม่เป็นไร ว้ายตายแล้ว10 กว่าขวบเองเหรอตายแล้วว่าตุ้มมา ทำไมอ่ะ
ไม่อาจารย์เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องมากกว่าจึงคอยช่วยเหลือจริงๆค่ะ
ไม่เชื่อ บ่เชื่อบ่เชื่อ
แต่เจ้า
บ่เชื่อเนาะ อายุเท่าไหร่ละอ่อนละสิ
ละอ่อนค่ะละอ่อนแต่ก็ หนูไม่ได้หวังผูกมัดเขานะคะก็คือเขาพร้อมที่จะไปมีใครหรือว่าไปมีอะไรหนูก็ปล่อย
เหรอคะ
เพ ราะหนู ไม่เห็นแก่ตัวค่ะเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้ชายเป็นเด็กผู้ชาย เขาต้องมีครอบครัวมีลูกมีเต้ามีอนาคตของเขา
ตุ้มคะถ้าพี่ถามหนูในฐานะที่แบบโอเคฉันละแก่กว่าเธอเยอะมาก
ค่ะ
นะคะผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่ใช่อย่างเธอแบบนี้ลูกผัวเป็นตัวเป็นตนก็ไม่มีใครเขาเอาเป็นเรื่องเป็นราววันหนึ่งสังขารเหี่ยวใส่นวมก็ยกไม่ขึ้นจะทำมาหากินอะไรล่ะตุ้ม
ค่ะ หนูคิดไว้ตั้งแต่20กว่าๆตอนที่เข้าวงการแล้วค่ะว่า
เออ
บั้นปลายชีวิตหนูหนูอยากใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด
อืม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่พ่อหลวงท่านบอกจริงๆคือเป็นแบบนั้นเลยจริงๆหนูกะว่าจะชกอีกไฟสองไฟหนูก็พอละค่ะ
หนูจะแขวนนวมจริงๆเหรอคะ เหรอคะทำไมหนูคิดสั้นแค่นั้นล่ะ
เพราะว่าชีวิตหนูก็อยู่บนทางสายนี้มายาวนานแล้วล่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ ดีสำหรับชีวิตหนูแล้วก็ให้อะไรกับชีวิตหนูมามากพอแล้ว
อืม
แล้วก็น่าจะหยุดได้แล้วเพราะกับการชกมวยมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะอาจารย์
น้องตุ้มคะเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วอยากให้น้องตุ้มเนี่ยฝากฝังผลงานแต่จริงๆแล้วก็อยากให้น้องตุ้มพูดเป็นภาษาเหนือได้ก่อน
ค่ะ เจ้า
นะอยากให้พูดเป็นภาษาเหนือเพราะว่าน้องตุ้มก็เป็นตัวแทนของคนภาคเหนือคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนั่งอยู่ได้สวยๆแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกสังคมก็ยอมรับวันนี้คุณผู้ชมก็คงจะยอมรับในความน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูแล้วก็ชีวิตที่ต้องต่อสู้แล้วก็ทำงานไม่หยุดเลยสำหรับน้องตุ้มนะครับ อู้คำเมืองเนาะ
เจ้า
ค่ะ
เจ้าก็ ตุ้มก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะเจ้าบอกว่าตุ้มจะอยู่ในวงการไหนจะเปลี่ยนอาชีพใด ก็ยังอยากได้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเฮา ฮักกันให้นักๆแล้วก็ให้โอกาสตุ้มคนนี้ เพราะว่าตุ้มก็เป็นลูกหลานชาวไทยคนหนึ่ง ตุ้มอยากจะอู้ว่าถ้าไทยบ่รักไทยบ่ฮักคนไทยตัวกันแล้วไผจะมาฮักเฮา ก็ขอฝากไว้ตัวนะเจ้า
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง Star Max ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด